ยินดีที่ได้รู้จักค่ะจริงๆค่ะจากใจ
ว่าแต่ก่อนคนงามต่อไปก่อนกะสีงาม
ดูแลแบบอบอุ่นเหมือนบ้านเดียวกันเลย
ใช่น้องช่วยหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ใจไม่เป็นไร
สวัสดีจ้า ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่หรือสวนหมอลำทำเกษตรได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนำโดยนายไพฑูรย์อักโขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพร้อมทั้งผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต.พี่น้องผู้เข้าศึกษาเรียนรู้ณสวนหมอลำทำเกษตรวันที่ 29 สิงหาคม 2566 เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสดๆพร้อมๆกันจ้า
นายชัยวัฒน์แพงมานะครับ เป็นนักพัฒนาชุมชนนะครับจากอบต.หนองกุงนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้ พาพี่น้องนะครับ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะครับ ได้มาศึกษาดูงานได้มาเรียนรู้นะครับ วันนี้นำคณะมาทั้งหมด 57 คนนะครับ เพื่อมาศึกษาเรียนรู้นะครับ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่นะครับ วันนี้ก็ได้ รับความรู้จาก วิทยากรประจำศูนย์นะครับ เพื่อ แล้วก็พาเดินชมสวนนะครับสวน ตรงนี้เป็นสวนเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับซึ่งเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ ซึ่ง คณะนะครับก็ได้ เดินดูนะครับได้ รับ แนวคิดนะครับ แล้วก็ความรู้ใหม่ๆนะครับเพื่อไปจัดตั้งนะครับเป็น หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบประจำตำบลนะครับ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเพื่อขยายนะครับเพื่อขยายครัวเรือนนะครับให้กับครัวเรือนข้างเคียงนะครับได้ ดำรงชีวิตนะครับตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ วันนี้ก็ได้มาดูทั้งหมดนะครับ12 ฐานนะครับ12 ฐานเรียนรู้นะครับ ซึ่งทางวิทยากรประจำศูนย์ก็พา เดินนะครับเดินชมสวนนะครับแล้วก็ได้ ดูนะครับอย่างจุด ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการประหยัดนะครับประหยัด ในการลดต้นทุนนะครับก็คือทำ พลังงานทางเลือกนะครับอย่าง แก๊สชีวภาพเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ ที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับทีนี้พี่น้องเรานะครับก็ได้มาดูนะครับเพื่อจะไปปรับใช้ในครัวเรือนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับทรัพยากร ในปัจจุบันนะครับซึ่ง ก็เป็นฐานเรียนรู้นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ได้รับความรู้ในส่วนตรงนี้นะครับ อย่างมากนะครับ ก็ ถือว่าเป็นศูนย์ที่ครบวงจรนะครับสำหรับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทาง วิทยากรประจำศูนย์นะครับทางอาจารย์นะครับที่ได้มาให้ความรู้กับพี่น้องชาวตำบลหนองกุงนะครับ ในวันนี้นะครับครับ
กับข้าวเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้อร่อยมากครับกับข้าวก็เป็นกับข้าวพื้นบ้านนะครับที่ หาได้กินง่ายนะครับที่ อร่อยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นวิถีชีวิตของเราอยู่แล้วนะครับที่ต้องทานอาหารแบบนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับอาหารดีนะครับได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับศูนย์แห่งนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับก็จะพา พี่น้อง ตำบลหนองกุงนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายหมู่บ้านนะครับมาได้ศึกษาเรียนรู้อีกนะครับ
วันนี้มากี่ท่านคะพี่
วันนี้รวมทั้งหมดก็57ท่านนะครับ
57ท่านและกี่หมู่บ้านคะ
โดย หนึ่งหมู่บ้านนะครับ
อ๋อ
เป็นหมู่บ้านต้นแบบนะครับก็เป็นหมู่10หนองแวงใต้นะครับโดยการนำของท่าน
ค่ะ
นายกไพฑูรย์อักโขนะครับซึ่ง
วันนี้นายกก็มา
วันนี้นายกก็มานะครับ
ค่ะวันนี้นายกก็มานะคะ
ครับนายกก็มา
ก็ขอบคุณนักพัฒนาชุมชน
ครับครับ
ของตำบลหนองกุงด้วยนะคะเป็นผู้ประสานงาน
ครับ ครับ
เป็นผู้ติดต่อด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยม
ครับครับผม
มาให้กำลังใจนะคะหวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้ต้อนรับท่านอีกนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับ ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ